สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับเราห่างหายกันไป2วันนะในการทำคลิปวิเคราะห์
สองสามวัน
ต้องขออภัยครับพอดีติดภารกิจกัน
ครับ อ่าครับ
ครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเราลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคน
ครับส่วนเพื่อนๆที่อยากให้พวกเราช่วยดูแนวโน้มหุ้นตัวไหนก็ทิ้งไว้ในเม้นต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาตอบไปคลิปถัดไปเลยครับ
อ่ะครับ
ครับ
เริ่มกันเลยดีครับอาจารย์
นะครับเดี๋ยวงั้นผมเข้าสู่หน้าจอนะ
อืม
ตอนนี้มายังครับ
มาแล้วครับ
มานะโอเค เอาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าวเหลือแต่ MACD ลืมผมเมื่อกี้เหลือแต่ MACD
เดี๋ยวนะ โอเคนะครับมาแล้วนะตอนนี้
ครับมาแล้วครับ
นะครับมาดูกันนะครับก็ เซ็ตวันศุกร์นะครับปิดตลาดก็ลบนิดๆนะ
อืม
มันจะขึ้นแต่ก็ขึ้นไม่ไหวครับแล้วก็ร่วงลงไปปิดลบที่2จุดนะครับระหว่างวันมีบวกนะ บวกขึ้นมานิดนึง คือดิ้นรนจะขึ้นบ้างจะเด้งบ้างแต่ดิ้นรนไม่สำเร็จนะ โผล่จมูกหายใจได้นิดนึงแล้วก็จมลงอยู่ต่อใต้น้ำต่อสำหรับเซ็ตครับ
จมน้ำ ยืนแค่ยืนจมูกขึ้นมาหายใจเหนือน้ำนิดนึง <laughs> ตัวจม
นะโผล่ให้เห็นโผล่ให้หน่วยช่วยเหลือเห็นนิดนึง
<laughs>
ก็ลงไปต่อนะ
เออ
ก็แนวรับถัดไปเลยนะเซตเอานี่
ครับ
แนวรับถัดไปก็ น่าจะเป็นแถวแถวโซน 1,576 ครับ
หลุด
แนวเก็บ 1,576 ครับ
ครับ
แนวรับถัดไปนะ ส่วนแนวต้านก็เนี่ยก็เด้งขึ้นมาใกล้ๆโซนสัก 1,598 1,600 ประมาณนี้ครับ
นะ ที่ ที่ปลายไส้เขาอะไรครับ
จะเป็นแนวต้าน ก็เด้งขึ้นมาถ้าเด้งขึ้นมาได้ก็เพื่อลงต่อ
อ่า
ใครอยู่หน้าจอถ้าเด้งขึ้นมาให้คัดก็คัดอะครับ
อืมครับ
สับโซนแบบนี้สับเสร็จครับ คือตอนนี้คลื่นในชุดเนี้ย เข้าสู่ขาพักตัวขาลงได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับ
อืม
มาดูหุ้นที่พวกเราติดตามกันดูนะครับสถานการณ์เป็นไงบ้างตอนนี้ตัวไหนครับ
อ่าครับ อ๋อตัว ที่ส่งกันเข้ามาก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
อ่าแต่ว่าใหญ่ไม่มากเป็นใหญ่ที่แบบน่าติดตามครับตัวแรกครับแซดครับ
Z นะครับ Z นะครับ Z Z Z นะครับ Z จริงๆแล้วเนี่ยเขามี divergence โซนนี้เกิด divergence แล้วก็พักตัวลงมาแล้วนะครับ พักเสร็จก็พยายามยังไม่ได้กลับตัวเพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่ได้กลับตัวต้องบอกว่าโดยตามหลัก
อืม
divergence ยังไม่ถูกเคลียร์นะ
อืม
แต่ว่าการย่อตัวลงมาครั้งนี้ของ Z เนี่ยนะครับ ลงมาใกล้ stop loss แล้วนะครับเพราะว่า stop loss ประมาณโซนนัก19 บาทโซนนี้ stop loss นะครับ19 บาท
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 20.1 stop loss ไม่ลึก อยู่ใกล้ stop loss นั้น สำหรับใครที่ยังไม่มีของหรือปล่อยใครที่ปล่อยโซนบนนี้ไปแล้วนะครับเนี่ยแท่งเนี้ย
ครับ
ผมก็ปล่อยโซนประมาณแท่งนี้ไปแล้วนะเขียนมา พอปล่อยไปโซนนี้เรียบร้อยเนี่ย โซนประมาณเนี่ย 20.1 19.8 19.9 โซนเนี่ย
ครับ
แถวนี้ ก็พอจะเก็บได้พอจะวางแผนเข้าเทรดได้สำหรับ
อืม
SAT ครับ
ครับ
นะครับ แนวต้าน ถ้าเขากลับมาพอถ้าเขาเคลียร์ divergence ได้แนวต้านก็จะกลับมาอยู่ในแถวโซนสัก
ยี่
21.8 21 บาทประมาณนี้ครับโซนนี้ครับ
ยี่ ประมาณ
โซนเดิมประมาณนี้ก่อนนะครับแนวต้าน
20 นะครับอืม
พอใกล้ๆต้านก็ไปดูว่า เขา มี bid offer ที่พอจะไปต่อได้ไหมนะ
อืม
ถ้ามี bid offer พร้อมจะไปต่อ ก็
ก็น่าสนใจ
อาจจะถือลุ้นสู้ได้พื้นฐานพอใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ SAT ครับโอเคครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับ
PTL ครับ
PTL นะครับ PTL ครับPTL ทรงแบบนี้ถามว่าย่อหรือหลุด stop loss ยังต้องบอกว่าข้อแรกนะ stop loss แรกก็อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งหลุดเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ประมาณโซน 24.75 หลุดแล้วนะครับ
<laughs>
stop loss สำหรับคนที่
ครับ
run มาจากตรงนี้พอหลุดตรงนี้ประมาณโซนนี้แท่งนี้คือประมาณโซนนัก25
ก็
บาทเนี่ยควรจะปล่อย
อืม
เขาไปชนแนวต้าน26 บาทหลายรอบแล้วไม่ผ่าน
ชนทั้งสี่รอบ
ครับ สี่รอบไม่ผ่านสัญญาณแบบนี้นะครับก็คือที่จริง double top ก็เตรียมตัวได้แล้วนะ
ใช่ครับ
ไอ้นี่มันมาเป็น bogey top แล้วล่ะนะ
เป็นผมเห็นแบบนี้นี่ชิปเป๋งกูไปแล้ว
ต้องไปแล้วนะโชว์โซนประมาณโซนนี้รีบไปก็ชน
<laughs>
2-3 รอบไม่ผ่านทันทีคือแนวต้านแข็งแรงต้องไปแล้วครับแล้วก็บวกกับได้เห็นแล้วว่า ไม่มีลักษณะของ RSI ที่จะดิ้นรนไปต่อนะครับ
ครับ
แต่การพักตัวน่าห่วงมากไหมไม่ถึงน่าห่วงนะเพราะว่าลงมาในแบบซึ่ง
อืม
volume ขายไม่ได้เยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มมาพักอยู่ที่สายสิญใหญ่เลย EMA 200 นะครับ
อ่า
งั้นถ้าเกิดว่าไม่หลุดตรงนี้นะแล้วเริ่มเด้งกลับก็พอจะรับได้นะครับสำหรับ PTL ตอนนี้ครับ Stop Loss ตอนนี้นะครับ Stop Loss ตอนนี้เขาลงมาแล้วก็ลงหลุดมาที่ Stop Loss นี่ตรงนี้นะก็ต้องบอกว่า ถ้าเขากลับมายืนเหนือ 24.4 ได้แล้วเริ่มเด้งหน้าเข้า
ครับ
แล้วควรจะ cut ตอนไหนก็ cut ตรง 24.4 นี่แหละนะครับ
อืม
ก็เป็น stop loss เนี่ยเป็นแนว stop loss ก็อยู่ตรงนี้พอดีตอนนี้พักที่ stop loss แล้วนะครับเพราะถ้าหลุดลงต่ออย่าเพิ่งเข้าไปรับ นะครับถ้าหลุดลงต่อยังไม่ควรต้องรับลงมาให้อยู่ใกล้ๆโซนประมาณสักแถวๆสัก
23.6 7
23.5 ประมาณนี้นะ 23.6 ประมาณนี้นะครับถึงจะค่อยเข้าได้ครับตอนนี้สำหรับ
อืม ครับ
ครับ แล้วแนวต้านแรกก็ใกล้ๆก่อนนะ ประมาณแถวโซนสัก 25.5 โซนนี้ก่อนนะ
ครับ
ส่วนแนวต้านสำคัญแน่นอน26 บาทครับที่ชนไว้หลายรอบแล้วไม่ผ่านสำหรับ
อืม
PTL ครับ ครับตัวต่อมาครับ
อ่า UAC ครับ
UAC นะครับ UAC มาดูตัวเล็กๆที่
UAC
เรื่องราบ้างไม่ใหญ่มากนะครับ5 บาทกว่าๆนะครับ UAC ต้องบอกว่าหลังจากลงมาทำ
อ่ะอื้อหือ
low แล้วก็ยกขึ้น high low ชุดนี้แล้วรักษาฐานอยู่นานมาก การรักษาราคาโดย
เป็นเดือนเลยอะ
volume ไม่มาแบบนี้น่าสนใจแบบนี้ครับ
อืม
ที่เคยมีเพื่อนๆบางคนก็ถามว่า
อุ้ย
เฮ้ยจะเก็บหุ้นในแนวแฟลตแนวแฟลตก็แนวแฟลตก็คือแนวเนี่ย sideway flat แบบนี้ sideway แบบไม่ขึ้นไม่ลงอ่ะไม่ใช่
อืม ครับ
sideway up sideway down นะ รักษาฐานแบบนี้นานๆแบบนี้พวกนี้ใน sideway flat เป็นช่วงสะสมกำลังของเขายิ่งถ้าเกิดเป็นการยกจาก
อ่า
low เดิมมาแล้วตั้งอยู่แบบนี้นะ เขารอเวลา แต่ว่าเราซื้อหุ้นแบบนี้ต้องอาจจะอดทนนะเพราะไม่รู้พี่ก็จะมาเมื่อไหร่นะใช่ไหม
<laughs> ไม่ นั่นนะสิ <laughs> เอ้ยมี
อันนี้ไม่มีใครรู้ส่วน คนที่จับสมมติว่าจับไปโซนนี้ทำไงถึงจะได้โซนนี้อันนี้ไม่มีใครรู้ครับ
ไม่ไม่
ว่าจะมาเมื่อไหร่โซนนี้
ไม่มีใครบอกได้จริง
แต่โซนนี้สัญญาณจะมีบ้างตรงที่แบบนี้ครับต้องไปดู time frame ย่อยดู divergence time frame ย่อยว่าเริ่มมีส่งสัญญาณ
ๆอ่า
divergence หรือยังนะครับ
อ่า
พอ divergence time frame ย่อยมาก็ไม่นานก็จะโชว์แบบนี้ big white แบบนี้โชว์พร้อม volume เลยครับ
อ่า
แล้วก็พักลงมานะครับพักลงมาไม่ลึก พักไม่กี่วันไปต่ออีกโซนแบบนี้ สัญญาณแบบนี้มีโอกาสเป็น strong trend ที่จะไปต่อได้ครับ UAC ครับ
โอ้ยจาน
นั้นชุดนี้
อ่า
ครับ
มีตัวหนึ่งอ่ะทรงคล้ายๆอย่างนี้เลยแต่ว่าเดาได้ว่าจะมาเมื่อไหร่
ครับ
<laughs> พอจะเดาได้นะแค่พอจะเดาได้ <laughs> เออ
<laughs> น่าเดี๋ยวดูนะ stop loss ครับตอนนี้อยู่ที่5บาท stop loss ครับ5 บาทลึกไหมไหวสู้ไหมไปถามใจกันเองนะ
อืมครับ <laughs> ถามใจตัวเองดูนะครับไหวเปล่า
นะ6บาท30เป็นแนวต้าน
แนวต้าน
นะครับเป็นแนวต้านที่รออยู่สำหรับ UAC
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะเป็นต้นเทรนได้เหมือนกันนะสำหรับ UAC ตอนนี้ตั้งฐานแบบนี้เพราะว่ากลับตัวไปยืนเหนือ
อืม
EMA 200 ได้สำเร็จแล้วด้วยในขณะนี้นะครับ
ครับ
volume เริ่มมาก็เริ่มอัดขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ ทำธุรกิจอะไรยังไม่ได้ศึกษาพื้นฐานนะ วิธีจริงๆเราอาจจะต้องไปดูว่า
อืม
เช็คข่าวตัวนี้มีข่าวอะไรบ้างยังไม่มีให้ไปดูเรื่องของ พวกธุรกิจทำอะไรแนวโน้มเขาจะมาไหมตอนนี้งบการเงินมีไหมถ้า
อืม ครับ
สำหรับคนที่ไม่วิ่งเล่นเรียกว่า swing trade สั้นๆกันจริงๆนะ
อืม
ไม่เล่นสั้นๆนะ อาจจะถือระยะกลางและยาวซึ่งอาจจะ RR คุ้มอยู่ตัวนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
มองว่ามีโอกาสเป็นต้นเทรนถ้าสมมติผ่านต้านนี้ได้ไป test ต้านโซนประมาณสัก 6.87 บาทเนี่ยขึ้นไปได้ถึง high เดิมประมาณโซนมา8บาทมีสิทธิ์ไปถึงได้สำหรับรอบนี้ครับ UAC ครับแต่ไปถึงได้เมื่อไหร่นี้ไม่มีใครบอกได้มันไม่มีสูตรคำนวณขนาดนั้นนะครับ
<laughs>
ครับ ตัวต่อมาครับ
TKT ครับ อ่า
TKT ก็ไม่เคยดูนะตัวนี้นะ
ไม่เคยครับไม่เคย TKT
TKT นะครับ
เถ้าแก่น้อยป่ะอาจารย์ไม่ใช่
ไม่ใช่กรุงไทยอินดัสทรีครับ
กรุงไทยอ๋อกรุงไทย
ลักษณะของทรงนี่เป็นอีกทรงหนึ่งนะ คือทรงที่รักษาแนวไว้เนี่ยรักษาแนวรับไว้ได้ไม่ยอมหลุดนานหลายวันแบบนี้นะครับ
ครับ
นานหลายวันแล้วจากนั้นแท่งนี้ก็มีปรากฏการณ์เริ่มพยายามพุ่งขึ้นบนแล้วทิ้งไส้กลับลงมา
อืม
เขาเรียกปรากฏการณ์นี้เคลียร์บนคือลงมาแล้วไม่ยอมหลุด low นะเคลียร์บน
ครับ
วันต่อมามีขยับขึ้นอีกชุดโซนนี้นะครับถ้าใครเฝ้าอยู่โซนนี้เริ่มได้แล้วเพราะว่า
อ่า
ถามว่าจะรู้ได้ไง ตัวนี้ถ้าตามสูตรที่เรียนมันติดสแกนแน่นอนตัวนี้ครับ
วอลลุ่ม ใช่ครับ volume มันมา
เห็น volume มาติดสแกนแน่นอนแล้วพอติดสแกนแบบนี้เห็นแบบนี้อาจจะยังไม่เข้านะพอเห็นมันขยับขึ้นสูงได้อีกวันหนึ่งอีกนะ แล้วก็ปล่อยไส้ทิ้งไว้แบบนี้อีกทีแต่ว่า low สูงขึ้นนะแบบนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
อืม
ชุดนี้พอก็ออกจากกรอบได้ก็พักเป็น high low นะ
ครับ
พัก high low แค่วันเดียวนะ
อืม
หลังจากนั้นไปต่อเนื่องกัน3วันแล้ววันนี้ peak เลยนะครับ
ครับ
วันศุกร์เนี่ย peak เลยอัดก็มาแบบ big white มาเลยพร้อม volume มาอีกนะครับ งั้นโซนนี้ถามว่าชุดนี้ มีสิทธิ์ไปต่อป่ะต้องตอบมีโอกาสไปต่อเลยสำหรับตัวเล็กๆในเวลาที่ตลาดหุ้นซึมๆตัวใหญ่พักหรือตัวพักผ่อนตอนนี้หมดแรงกันในตัวนี้ก็จะมาแล้วนะครับ
อืม ครับ
แนวต้านครับแนวต้านนะครับแนวต้านใกล้ๆไม่ใช่แน่นอนแนวต้านนี้ผมมองแนวต้านประมาณ 2.26 ซึ่งคงไม่ยากที่จะไปถึงได้มีสิทธิ์ทะลุผ่านไม่
อืม
test แนวต้านนี้เลยนะครับ อยู่ที่ 2.38 นะครับสำหรับ TKT
อืม ครับ
ส่วน Stop Loss แน่นอน Stop Loss ก็อยู่นี่ครับประมาณ 1.88 นะครับสำหรับ TKT ครับ ซึ่งพักมานานแบบนี้ถ้าผ่านทะลุต้านนี้ต้านโซนประมาณตรงนี้โซนแถวๆสัก 2.48 2.5 โซนนี้ได้นะครับ
ครับ
ถ้าผ่านได้จะไปไกลเพราะว่าเขาพักมานาน หุ้นเวลาพักนานถ้าทะลุไปได้จะไปไกล แล้วคอยดูดีๆนะครับถ้าเกิดว่า เขาเปิดแบบใช้เปิด gap ข้ามเปิด gap แล้ววิ่งไปยืนเหนือต้านได้นะเปิดเสร็จแล้วข้ามแล้วยืนเหนือไปเลยนะ
อืม
ข้ามต้านนี่ที่บอกเมื่อสักครู่นะมีโอกาสไปไกล สำหรับ TKT ครับ
อืมครับ
นะครับ
เอ้ยแต่เขาเริ่ม overbought แล้วไม่ใช่อาจารย์
เขา จะพักเวลา overbought อาจจะพักแต่พักไม่นาน
เออ
พวกนี้ถาเวลาเป็น
ค้รับ
strong trend อาจจะพักไม่นานให้ไปดูพวก divergence ประกอบนะครับเพราะชุดนี้โซนนี้เขามี
อืม
divergence แล้วครับ
ครับ
โซนนี้ ส่ง divergence มาให้ดูแล้วนะครับ
อ่ะ ตัวต่อมาครับเป็นตัวที่ถามมาใน
ตัวต่อมาครับ
YouTube ครับอาจารย์
ครับ
ของคุณแจงแจงหายไปนานนะครับเนี่ย
ครับ
<laughs> อ่าถามมาสองตัวครับเอาตัวแรกก่อน DEMCO ครับ
DEMCO นะครับ DEMCO คุณแจงแจงครับมาดู DEMCO เป็นจังไหนครับ DEMCO เอ้าต้องบอกว่า
โอ้โห สวยงาม
สวยๆครับ DEMCO สวยครับ คือชุดเนี้ย รักษายกนี้รักษา low ไว้ได้แล้วก็ไต่แบบเป็นหน้าผาเลยนะ
อือฮะ ครับ
พักเป็น higher low และพักโซนบนด้วยนะ
อือฮึ
ไปต่อแล้วก็เบรกลงมาเป็น higher low นะครับจากนั้นยก higher high แล้วก็พักสั้นๆคราวนี้
อือฮึ
ก็ขยับขึ้นทีแล้วแท่งเนี้ยไอ้เนี่ยแท่ง reject
ครับ อือฮึ
มีแท่ง reject เลยแล้วก็ส่ง big ต่อมาเลยนะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสไปต่อมีสูง stop loss นะครับ stop loss แนวโน้มก็ไปต่อละตอนนี้แข็งแรงแล้ว
ครับ
นะครับ stop loss อยู่ที่ประมาณ
3.7
3.7 ครับ Stop loss 3.7 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ stop loss ก็อยู่ใกล้ๆตรง EMA 200 พอดี ยืนเหนือ EMA 200 มาหลายวันแล้วด้วยค่อนข้างแข็งแรง volume ก็ค่อย peak ขึ้นมาด้วยเรื่อยๆนะครับ
อืม
สวยครับสำหรับ DEMCO ครับ ขอดูนิดนึงว่าแนวต้านถัดไป แนวต้านถัดไปก็นี่แหละครับ ประมาณ
4.24
4.24 แนวต้านครับที่รออยู่ใกล้ๆก่อนนะครับ 4.24 ก็เรา 5%กว่ามีโอกาสไป test ได้ไม่ยากสำหรับ DEMCO ครับ
อืม
สวยสามารถวางแผนเข้าเทรดได้ตัวนี้ครับ
อืม
ครับ ตัวต่อมาครับ
สวยงามมาก ตัวต่อมาครับ CI ครับ
CI นะครับ CI นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ดูนะครับ เดี๋ยวขอติด ให้นิดหนึ่งนะครับ CI
CI
นะครับ ครับ
อ่าคลิก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คลิกทีเดียวจัน
อ่ะ
<laughs> คลิกทีเดียว
เอาไปงั้นไม่โอเค
ไปไว้งั้นไปก่อน
นะครับ CI นะครับ CI เนี่ยครับหลังจากรักษา low แล้วก็ยก low ขึ้นมาเป็น higher low ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยก higher low ต่อในคลื่นนี้นะครับ
<laughs> ครับ
ชุดนี้ ไปต่อพักตัวพยายามจะขึ้น test EMA 200 แล้วย่อลงมารับที่ EMA 5 ก่อนนะครับ
อืม
จังหวะนี้ต้องบอกว่า ไม่ยอมปิด gap แล้วเริ่มขยับ higher low ขึ้นมาแล้ว สวยครับสำหรับ CI แบบนี้ buy on dip ครับ
อืม
จังหวะ ย่อลงมารับเลยนะครับ แบบนี้เขาย่อมาแล้วนะเป็นการย่อแบบมีมารยาทแล้วแบบนี้นะครับ
ครับ <laughs>
ถ้างั้นชุดนี้วางแผนเทรดได้สำหรับ CI ตัวเล็กๆ พวกนี้จะมาในเวลาที่ ตลาดตัวใหญ่เขาหมดแรงนะครับ
อ่าครับ
รออยู่นาน รอจังหวะอยู่นาน พี่ใหญ่ไม่อยู่เอาละหนูหนูล่าเริงแล้วตอนนี้นะครับ
<laughs>
แต่ล่าสุดเขาพยายามจะ test EMA 200 ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่าน
แล้วย่อลงมารับแบบนี้ เข้าได้ไหมเอาดู stop loss นะครับ stop loss ถ้า Dow Theory นะครับ Dow Theory ก่อนก็คือไม่ใช่ดาวที่ gap เนี่ยประมาณ 0.91 แนะนำว่าเนื่องจากเพิ่งออกตัวแบบนี้ก็อาจจะต้องใช้
ที่แก็บอ่ะ
stop loss แบบนี้ไปก่อนนะครับ ที่ gap ดีกว่า
อืม
เพราะถ้าหลุดปิด gap ลงมาเนี่ย จะเริ่ม sideway อีกนานเนี่ย
อืมยาวเลย
นะครับ งั้น ถ้าวางแผนเข้าเทรดช่วงนี้ใช้ stop loss ที่ gap 0.91 แนวต้านครับแนวต้านที่รออยู่ก็ประมาณโซนนี้ก่อนนะครับ
นะปลายไส้นี่ เส้นเขาก็ดี
ปลายไส้แรกที่
หนึ่ง
ล่าสุดเนี้ย 1.03 ก่อนนะครับ โซนนี้ก่อน แล้วก็ ถ้าเขายืนเหนือได้ก็ต้านถัดไปก็คือ
นะ1.09
1.09 เลยที่ก็เคยไปทำ test ไว้ตอนอยู่ ตอนออกนอกเขตน่านน้ำใหญ่ก็ EMA 200 นะครับ
ออกอ่าวไทย
แล้วก็ลักษณะเนี่ยลักษณะมี divergence ชัดเจนนะ
<laughs> อ่ะ
เกิด divergence แล้วมีโอกาสไปต่อสูงครับสำหรับ
สวยงามเลยครับ
CI ครับ
ครับ
volume พักแห้งไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ
อืม
งั้น วันจันทร์ถ้าเขาเปิดแล้วก็ยืนอยู่แถวๆนี้นะ
ครับ
ยืนอยู่แถวนี้พรุ่งนี้นะ ก็สามารถเข้ารับได้ความเสี่ยงไม่สูงมากนะครับเพราะว่าความเสี่ยงไม่สูงหมายถึงว่า
อืม
ตัว RR คุ้มอะ Risk to Reward Ratio เขาคุ้มมากนะครับ cut loss ก็ไม่กี่บาทนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดจะถือระยะกลางระยะยาวนะครับ
ก็น่าลุ้น
ไอพวก lower high ที่ไป test ถัดไปก็ประมาณแถว 1.22 นะครับโซนเนี้ยโซนเนี้ย
ครับ
ครับโซนที่จะไป test ต่อได้ ลักษณะแบบนี้มีโอกาสกลับไป test ได้ อยู่ไม่น้อยนะครับ มีโอกาสแนวโน้มสูงสำหรับ CI ครับ
อืม
นะครับ ครับ
อ่ะครับมีคุณนุจรีมาบอกว่าตั้งแต่3
มีตัวอื่นไหมครับ
วันก่อนแล้วบอกว่าดีใจค่ะวันนี้เบเริ่มมาแล้วค่ะ ลองดูเบหน่อยละกัน
อ๋อเบใช่ไหมเอามาดูเบเริ่มมาไหม
อ่า เบ
เบนะครับเบอ๋อใช่ใช่นะครับเบก็เริ่มขยับขึ้นมาก็
อืม
เหมือนเดิมนะแนวต้านไอ้ตรง32บาทเนี่ยตรงเนี้ยโซนเนี้ยยัง
ครับ
เนี่ยในโซนเนี้ย คือเป็นแนวต้านที่เป็น EMA 50 อยู่ด้วยเขายัง test ไม่ผ่านนะ เพราะถ้าเข้าไปใกล้32บาทนะ
ยัง อือฮึ
แล้วไปดู bid offer ถ้าตั้งรับกันไว้หนาๆฝั่ง offer หนาๆมากๆตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะต้องปล่อย 31.75 แล้วลงมารับแถวๆ 31.25 ประมาณนี้นะครับ
อืม
สำหรับ B นะครับ
ครับ
แต่ว่าเขามีลักษณะของทรงคลื่นเนี้ย เริ่มยก higher low ขึ้นมานะครับ ยก higher low จาก low จุดนี้ขึ้นมามีโอกาสที่จะ
อือฮึ
กลับตัวได้ไหม ตัวของ Divergence ก็ยังไม่ถึงกับโชว์มามากนักนะยังไม่มี
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ จะปะทะไอ้เนี้ยไอ้สายสิญจน์แรกก่อน EMA 50 ไปก่อน
ครับ
จุดนี้จะต้องทดสอบอาคมตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนดูว่า เมื่อไหร่ที่วิชาแก่กล้าทะลุตรงนี้ได้ค่อยว่ากันอีกทีนะ
อืม
ก็เข้าไปดูว่าเขาจะขึ้นไป test high หรือว่า high ประมาณแต่สัก32 33 บาทเนี่ย33 บาทประมาณนี้ครับ
ครับ
ของ B นะครับ ก็ ทรงคลื่นย่อยเริ่มออกมาดีนะงั้นถ้าลงมาถ้าสวยนะไม่ควรจะหลุด31 บาทครับ
30 31
31 บาทย้ายหลุด ถ้าไม่หลุดตรงนี้เขามีโอกาสที่จะกลับไป test 32 ต่อได้ส่วนจะ sideway อีกนานไหมอันนี้ตอบได้ยากครับบางทีบางตัวถึงเวลาพักก็พักกันนานๆนะ
อืม ครับ
แต่ถ้าทะลุถ้าหุ้นมันพักนานถ้าทะลุไปได้นะทะลุแนวต้านไปได้จะไปไกลนะครับ
อืม
ครับ มีตัวอื่นไหมครับ
อ่ะหมดแล้วครับ
ครับก็ ช่วงนี้ก็แห้งแล้งขาดแคลนหาได้ประมาณเนี้ยนะ
<laughs> ใช่ครับไม่ค่อยจะวิ่งกันเท่าไหร่ <laughs> พวกนักเรียนพูดเราก็บ่นกันจัง <laughs> หาไม่ได้เลยเว้ย
ไม่รู้จะเอาจากไหนมาดู
<laughs> แต่คุณแจงแจงกันดันหาได้นะ
นะครับก็
DEMCO สุดยอดเลย
แต่มันจะมีคือถ้าโซนที่แห้งแล้งแบบนี้ไปดูหุ้นเล็กครับ
อืม
ดูหุ้นเล็กและถ้าดีก็ดูโซนหุ้นที่มัน ที่พักสะสมกำลังมานานพักแล้วไม่ยอมหลุด low
อ่า
รักษาฐานไว้ได้นานๆนะ
พวก sideway flat อ่า
sideway flat หรืออาจจะมี ค่อยๆขยับขึ้นมาทีนิดทีละนิดทีละนิดนะขึ้นทีละนิดขึ้นไปเยอะ
มี ฮะ
ถ้าแบบนี้จะพอมีถ้าเห็นทรงเราขึ้นทีละนิดทีละนิดก็สามารถเก็บเข้า
อืม อ่ะ
watch list ดูได้หรือว่าไม่แน่ใจก็เมนเข้ามาถามได้เลยถ้าเจอแบบนี้นะครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวถ้าพวกเรา search เจอแบบนี้เดี๋ยวจะเอามาลงใน
อือฮึ
คลิปถัดๆไปด้วยว่าเริ่มเข้า gap หุ้นที่จะมาทรงแบบนี้แล้วนะครับ
อืมครับ
นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะครับ
อ่า
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับก็ อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ <chuckles>
ครับ
โอเค
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ